สวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งวิธีอ่ะ เฮ็ดเห็ดใส่ขวดเนาะพี่น้องอันนี้ต้มน้ำให้เดือดเนาะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วบัดนี้ก็เอาเห็ดใส่เห็ดดอกงามๆเอาเอาใส่เป็นดอกก็ได้พี่น้อง อ่าใส่เกลือพร้อมเนาะตาเมดิเซนโอซี เดน โน
Oui, oui, ça y est, le sel déjà dans l'eau.
เออพี่ฮานว่ามีเกลือใส่ใส่เกลือพร้อมพี่น้องบัดนี้ต้มบัดนี้ ต้มให้ต้มให้เห็ดสุกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือน้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้อน้ำเปล่าอันนี้อันอันนี้ขวดสะอาดเด้อนี่ ขวดสะอาด อันนี้น้ำเปล่าเป็นน้ำเย็น อืมนี่รอให้เดือดนะพี่น้องมาเบิ่งอีกที่รอให้เดือด พี่น้อง สุกแล้วตักออก บ่ให้สุกดีปานใดดอกว่าอันนี้คือว่าน้ำลวกเด้อ บัดนี้เราก็เอาน้ำลวกแหละพี่น้องตักใส่ขวดใส่กระปุกอะ อืมดองเป็นดองสิงามตัว อันนี้เอาไปเป็นของฝากนะ ฝากฝรั่ง ฝากลาวก็ได้ไทยก็ได้
Ah, pardon, comme je vais rajouter d'autres.
อืมบัดนี้ก็เอานั่นออกเอานี่ใส่บัดนี้พี่น้อง งามเนาะมันจะว่าบ่ นี่งามเลย
Ok, on y va.
อืม Ah, tu coupes avant?
Non, coupe maintenant.
Tu coupes après?
Hmm.
Ah bah, il vaut mieux couper avant, non?
Avant quoi?
Avant de mettre dedans.
Ah non, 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 tu sais pas, tu sais pas comment tu dois couper.
มันอยู่พี่หานเราตัดใส่บัดนี้พี่น้อง สำหรับข่อยเฮ็ดนี่คือว่าข่อยตัดนั่นเด้ ข่อยตัดก่อน อืมแต่ว่าเฮ็ดสูตรแล้วบ่ว่ากันพี่น้องเฮ็ดสูตรไผสูตรมันบ่ว่ากัน อืม อืมเอามาใส่ขวด อืมอันนี้สูตรพี่หานเด้อพี่น้อง สูตรฝรั่งสูตรฝรั่ง อันนี้สูตรฝรั่งสูตร สูตรเฮาเฮาอาจสิปาดก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สูตรเฮาปาดก่อนบ่เฮาบ่มาบายหลายเที่ยเนาะเพราะว่าหยังอันนี้เรากาใส่เห็นบ่เรากาให้มันครบสูตรกับดอกพี่น้อง อันนี้ฝรั่งเนาะฝรั่ง บัดนี้เอาน้ำอันนี้พี่น้องนี่น้ำเห็ดใส่บัดนี้เออมือบังอย่างน้อยขอโทษเด้อ น้ำเห็ดใส่ นี่ นี่น้ำเห็ดใส่ฝาขวดกับขวดซื้อเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮากินเห็ดแล้วเฮาบ่ต้องเอาขวดถิ่มเด้อ เอาขวดอ่า ไว้คือเก่าพี่น้องปีหน้าก็เฮ็ดใส่ใหม่สินะ นั่นเต็มหม้อกอกแล้วพี่น้องมื้อนี้เต็มหม้อกอกแล้ว เออบาดนี้ฝาปิดเฮาซื้อมาสำเร็จต่างหากเนี่ย บัดนี้ยามเปิดกินก็เคาะฝาปิดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปิด ปิดให้แน่น แล้วแล้วขวด ป่องปุกหนึ่ง น่า มาเบิ่งมาอีกว่าเวลาตุนเด้อพี่น้อง โอเค นี่เห็นบ่งานหนักอยู่แต่ว่ามีความสุขสิได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
J'ai pas encore branché. Je vais brancher la machine.
นี่พี่น้องจ๋า อันนี้เครื่องต้มเครื่องตุนนั่นเครื่องตุนนั่นปลูกเห็ดเนาะนี่น้ำใส่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าว่ามีเครื่องตุนเราสามารถตุนใส่หม้อธรรมดาก็ได้เด้ว่าแต่หม้อใหญ่ใส่ขวดได้เนาะนี่พี่น้องเครื่องตุนข่อยซื้ออันนี้คือว่ามาสำหรับตุนโดยเฉพาะเนาะนี่ตุนปลูกเห็ดเฮ็ดไว้ถ้ากินเฮ็ดไว้ถ้าเป็นของฝากกันหลายพี่น้องก็ต้องใส่เครื่องเนาะเฮาเฮาเฮ็ดหลายนี่บ่เคยขายจากปลูกดอกพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเก็บกินไว้นานพี่น้องเห็ดเผิงเฮาเอามาเนาะเก็บกินไว้ อื ม
Ça y est. On met, on met, on met.
บัดนี้ก็ อืม อืน
Une heure, une heure dix.
ไว้ชั่วโมง
Une heure vingt, allez.
เอ่อหนึ่งชั่วโมงยี่สิบปิดฝาหม้อไว้ตุนไป อันนี้ข่อยเฮ็ดอยู่สวนเด้อพี่น้องเฮ็ดอยู่สวน อันนี้เครื่องอันมื้ออันนี้ปลั๊กไฟเนาะแปดปุกฮะพ่อ
Mm.
ปิดฝานี่ มาเบิ่งอีกทีได้อพี่น้องจ้าปิดฝาแล้วนี่สิเป็นลักษณะนี้เสร็จแล้วพี่น้องตุนเสร็จแล้ว วันนี้ได้สิบหกขวดเดี๋ยวว่าใช่ไหมนี่เป็นจังซี่งามบ่พี่น้องเบิ่งพี่เอ่อคุณสามีกำลังกำลังเช็คว่าปิดดีบ่ในฝาพี่น้องชูโปสีบงพอ
Attention, c'est assez cuit peut-être. Hein.
เว้ยสิปีนะพี่น้องอย่างงามเลย อันนี้ได้แปดขวดสิวิตซิซะพ่อนี่
Ça va, oui, celle-là, oui.
เอออย่างงามเด้อพี่น้องนี่ละจ้าวิธีทำอ่าเอ่อเห็ดดองเก็บไว้กินเนาะดองว่ามันได้น้ำปลาใส่หยังได้พี่น้องใส่น้ำต้มซื่อๆเด้แล้วก็เอามาตุนสิสิแชมปิญองกี่เฟซ่า
Mm.
อืมเรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้ก็สิเอาออกจากขวดแล้วเก็บไว้เด้อเก็บไว้ในที่ร่มเด้อพี่น้องจ้าไม่เป็นไรสิบปีก็เก็บได้เด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ฮอดจักเที่ยกินเบิดก่อนขอบคุณผู้กำลังใจเด้อพี่น้องหวังว่าคลิปนี้สิถูกใจพี่น้องเนาะไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
Mais je vais sécher.
กดติดตามให้ในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายเสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าลองทำเบิ่งเด้อค่ะเด้อเอาออกจากหม้อแล้วอันนี้ฝานี่เอามาผึ่งให้แห้งเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่เอามาผึ่งให้สะเด็ดน้ำเนาะนี่ตามตรงฝาสิเป็นลักษณะนี้ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับพี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายจุ๊บๆ